สวัสดีค่ะ ชื่อรังสยาจิวรังสรรค์นะคะ ชื่อเล่นชื่อจอยค่ะ อายุ สี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ อาชีพปัจจุบันก็เป็นแพทย์และเภสัชแผนไทยนะคะ ผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ทุกๆ product ของ Good Organic ค่ะ ในยุคนี้สมัยนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสูงวัย แล้วก็คนที่มีอายุมากๆ สี่สิบ อัพแบบเราๆเนี่ยนะคะ จะออกไปเที่ยวข้างนอกก็มีความกังวลนะคะ หรือว่าจะออกไปช้อปปิ้งก็ยังไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ ลองเข้ามาที่ช่องนี้ดูค่ะ ช่องซีหนัง จะเต็มอิ่มไปด้วยอรรถรสของซีรีส์หนังอินเดียนะคะ ในยุคภารตะ สมัยตอนเด็กๆเนี่ยหมอจอยจะเคยดูนะคะ แล้วก็ชอบมากเลย แต่ก็จะแอบขำๆงงๆนิดนึงกับซีรีส์อินเดียเนาะ เพราะว่าเขาจะเป็นแบบหนังที่ประมาณว่าวิ่งรอบภูเขาแล้วก็วิ่งไปเต้นไปร้องไปอินเตอร์เดียอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าในยุคนี้สมัยนี้หนังอินเดียแบบ เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ แล้วยิ่งดูยิ่งสนุกเนาะ เขาจะมีรายการรายชื่อหนังให้เลือกชมเลือกดูเยอะแยะมากเลย อย่างเช่นที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ นางฟ้าเงาเสียง วิวาอลเวง สู่ฝันสุดขอบฟ้า หรือให้รักบันดาลใจ สามารถเลือกดูได้ตามใจชอบตามเวลาที่เราว่างหรือว่าสะดวก ตารางเวลาที่ออกอากาศของเขาจะเริ่มตั้งแต่ตีสี่เลยค่ะ ไปจนถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ สี่ทุ่มครึ่งเลย สะดวกเวลาไหนหลังจากออกไปออกกำลังกาย หลังจากที่เรา ใส่บาตรพระในตอนเช้านะคะ จะมาดูก็ได้หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่ยังทำงานตอนเช้าๆของหรือว่าเตรียม ข้าวของออกไปขายทำไม่ต้องเครียดมากๆนะคะ ไปกับรายการอื่นๆที่ไม่ได้อยากจะดูนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่หมอจอยติดใจสำหรับช่องนี้นะคะ นั่นก็เพราะว่า ซีรีส์ภารตะอินเดียเนี่ยเขาจะเป็นระบบพากย์เสียงภาษาไทยทั้งหมดเลยนะคะ หมดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่แบบอุ้ยขี้เกียจจะมานั่งอ่านซับไตเติลที่อยู่ด้านล่างมากๆเลยเนาะ
Oh yeah.
ยังไงแล้วก็ฝากช่องซีหนังไว้ด้วยนะคะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะที่จะทำให้เราไม่เครียดลดจากภาวะวิตกกังวลต่างๆ สนใจอยากจะดูอยากจะชมแล้วก็ หมอจอยจะแปะลิงก์เอาไว้นะคะ เป็นช่องของ True ID เนาะกดเข้าไปรับชมได้เลย หรืออีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่อง YouTube Channel นะคะ ก็เข้าไปรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่องซีหนังสร้างความบันเทิงให้โลกคุณค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมไปโหลดดูนะคะ